ผมมันเลว ผมเห็นแก่ตัว เกิดเป็นคนไทยต้องมีวินัย ขอโทษครับ
กาแฟกระป๋อง
เฮ้ย อาจารย์มา
การพักผ่อนเนี่ยสำคัญนะครับ เจ้านายรู้ คิดจะพัก คิดถึง คิดแคท
แสงดาว
สวยนิดนึง
หญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุด ป่วยเป็นโรคลูคีเมียระยะสุดท้าย หมอบอกว่าเธอมีชีวิตอยู่ได้แค่ 60 วันเท่านั้น วันแรกที่เธอรู้ เธอบอกเลิกกับศรัทธา ชายหนุ่มที่เธอรัก
ทำไมคุณทำกับเจ๊อย่างนี้ เจ๊ผิดหวังในตัวคุณ
ออกไป ฉันบอกให้ออกไป
ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญความยากลำบาก สิ่งที่คนเราต้องการคืออะไร
สวยนิดนึง เซ็กซี่
อยากจากไปไหน
อย่านะ อย่านะ อย่านะ
โปรดอยู่กับฉัน ชีวิตของฉัน ฝากไว้อยู่ในมือของเธอ
เอามานี่
ทุกๆนาทีที่ยังหายใจ เพราะฉันมีเธอ
สัญญาได้ไหมจ๊ะ
ขาดเธอไปสักคน ฉันจะทนอยู่อย่างไร ไม่รู้จริงๆ
แทงแต่คุณ ไม่เคยให้คุณแทงเจ๊เลย
ออกไป
ไทยประกันชีวิต ดูแลคุณไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ตอน บ้าวัตถุ
เป็นไร
ไม่ได้กินข้าวหลายวันแล้วพี่
ทำไมไม่กินอ่ะ
จะเก็บเงินซื้อกระเป๋าใหม่ ใหม่
เนี่ย บ้าวัตถุ
หนูเปล่า
ของพวกเนี้ย ของนอกกาย มาแล้วก็ไป เป็นภาพลวงตา ก็เหมือนฟองอะ ขายของหน่อยนะ Smooth E Baby Face Scrub สครับไม่มีฟอง ประโยชน์เนื้อๆ ใช้แล้วสวย ล้างแล้วใส ใครๆก็ยอมรับ
โอ้โห ค้างเลย ใหม่ Smooth E
ชมพู่ดูเป็นผู้หญิงมึนๆ ไร้สาระ แต่พอมีหนังสืออยู่ในมือ เธอกลับดูฉลาดขึ้นมา แปลกไหมครับ หนังสือทำให้คนฉลาด ต้อนรับกรุงเทพเมืองหนังสือโลก 2556
สะดวกพอนะเนี่ย ทำยังไงกันดีล่ะ
ไปหาหมอมา
ของแรงอย่างนี้ต้องลองของกันหน่อย จัดมาหนึ่งชุด
หน้าคล้ำเหมือนโดนของต้อง
ไปทำหน้า
ที่ไหน
หมอมวลชน
ทำอะไร
มาร์กด้วยทองคำ
แค่
700 บาท
โอ้โห ดูกระจ่างใสด้วยโปรแกรมมาสก์หน้าทองคำเพียง 700 บาทที่
หมอมวลชน
มั่นใจ ลองกาแฟเนเจอร์กิฟ
ไปทำงานนะครับพ่อ
อ่ะ นี่
คนแรงๆ ต้องฮอลสีดำ เย็น แรงมากๆ
เจ็บ จน จุก
ผู้ชายไม่หนักแน่น
ขอทิชชู่หน่อย
จุลินทรีย์มีชีวิต 1 ใน 4 คุณประโยชน์จาก Dutch 4 in 1
ผู้หญิงยุคนี้มีผิวสองสี นี่ด้วย นี่ก็ด้วย นี่ก็ <sighs> เจออย่างเนี้ย ยังไงก็เอาไม่อยู่ บัดดี้ดีนสลิมสเลน ดูแลให้ดี มั่นใจ จิบกาแฟบัดดี้ดีนสลิมสเลน
ส่งแม่นางอี้เฟยมา
ถ้าอยากได้แล้วก็ข้ามศพข้าไปก่อน
ส่งน้องเฟยมา
ถ้าอยากได้แล้วก็ เอาไปเลย
ยุคเนี่ยมีเยอะ อีกระดับของการดูแล ด้วยส่วนผสมของ L-Carnitine ใหม่ Coffee 21 จาก Nature Gift
น้องมารับดำทุนเสร็จยัง เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาดูเซ็กซี่นะเนี่ย ก็หุ่นข้าวยัง สงสัยยังไม่ได้กิน ยังมากินหน้าออฟฟิศนะ ลงบันไดนะ ปื๊ดมานะ เลี้ยวขวา เจอร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ย น้ำซุปเนี่ย หอมหอม เนื้อแน่นๆ ปักเลยนะ นี่ต้องระวังตัวนะ เจ้านายมันชอบ
ทุกวันนี้ผู้หญิงต้องเจอกับสิ่งสกปรก
พี่เตือนเพราะพี่รักนะ พี่ไปก่อนอย่าลืม
สกปรก ใหม่ พีเจนเบบี้ไวท์ ผสมคาโมไมล์ พีเจนเบบี้ไวท์ ลองนี่ ดัชมิลสมูทตี้ใหม่ นุ่มนวล ไปกับสองรสชาติน้ำผลไม้ เพิ่มโยเกิร์ต เนื้อเนียน ดัชมิลสมูทตี้ ใหม่ หน้าไม่มัน
พี่ เอาของพี่คืนไป เมื่อวานผมไปถ่าย MV มา ผู้กำกับเขาไม่ชอบหน้าผม
เราชอบแบบไหน
คนหน้ามัน
ทำไร
ทำหน้ามัน ทำหน้ามัน
ทำอะไรนะ
ทำหน้ามัน
หนุ่ย ถามจริง ผู้กำกับเขาพูดว่าไง
เขาบอกให้ทำหน้ามันๆ
หน้าไม่มันเลย ทำหน้าให้มันมันๆ หน่อย
กลับบ้านไป
ขาย
Smooth E Baby Face Scrub สครับไม่มีฟอง ช่วยควบคุมความมันได้ดีกว่าเดิม ใช้แล้วหน้าไม่มัน ยืนยัน
นอนยันด้วย ใหม่ Smooth E
ณเดชน์ดูเป็นคนซื่อบื้อซื่อบื้อ ไม่มีอนาคต แต่พอหยิบหนังสือขึ้นมา เขากลับดูฉลาดขึ้นทันตาเห็น แปลกไหมครับ หนังสือทำให้คนฉลาด ต้อนรับกรุงเทพเมืองหนังสือโลก 2556
ฮัลโหลต้น จำได้เปล่าวันนี้วันอะไร จับเวลานะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะ อย่าอึกอักสิ เดี๋ยวเขางอนเลย
เฮ้ย วันนี้วันอะไร
วันพุธเฮีย
ไม่ใช่ ก็วันที่ต้นจูงมือเราครั้งแรกไงเล่า
แล้วรู้ปะเนี่ย เบอร์นี้เบอร์ใคร
อุ้ย โทรผิด
ใช่ แต่ไม่เป็นไร แฮปปี้ใจดี โทรผิดไม่คิดตังค์ ทุกเครือข่าย แค่วางสายแล้วโทรดอกจัน 100 จากแฮปปี้
พี่ ผมชักกระทนไม่ไหวแล้วนะพี่
นะงั้นทนหน่อย
อะไรอะพี่ ไอ้เปียกมันด่าพี่ลับหลังให้พวกผมสามคนฟัง
นะพี่เข้าใจเอง
พี่มันเหมือนพ่อผม
เฮ้ยเหมือนเดิมแบนหนึ่ง
โอ้ไม่เข้าท่าเลยพี่
คนที่กินเหล้าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยแย่นะ ตอนพ่อไม่เข้าใจ
พี่อ้อย พี่อ้อยว่าหนูสวยปะ
สวย
หนูอะไม่อยากจะเรียนหนังสือแล้ว หนูอยากจะไปเป็นดารา
หนังสือหนังหาเนี่ยหัดอ่านซะมั่งหัดสนใจซะมั่งวันๆนี่เอาแต่ส่องกระจกนะใส่วิกนี่มี vision ไหม vision อะสมองอะหัดคิดสิคิด พ่อเป็นญี่ปุ่นเหรอ
ทำไมพูดเหมือนพ่อหนูเลยอะ พ่ออะเอาอีกแล้วอะ
วันวันทำแต่อะไร
เสียงสวัสดีค่ะ ลูกอะก็เหมือนผิวหน้า ที่ต้องขัดเกลาอย่างอ่อนโยน Smooth E Baby Face Scrub มี Smooth Bead เม็ดเล็ก ๆ ช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าได้อย่างอ่อนโยนเข้าไปเรียนหนังสือนะคะ ค่ะ เราชุดใครมาใส่
อ้าวใหม่ Smooth E Baby Face เมื่อนักร้องที่เราชอบเป็น มันก็จะเป็นแบบเนี้ย อย่างนี้ต้องฮอนฟรุตตี้กลิ่น Tropical Fruit ใหม่ อ้าวยังไงยังไง แต่มามันอ๋อ สอดไส้ฮอนฟรุตตี้สดชื่น สอดไส้
ขอโทษนะคะ ครับ เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าคะ
เปล่านี่ครับ
แล้วฉันเคยสร้างความเดือดร้อนให้คุณหรือเปล่าคะ
ก็เปล่านี่ครับ
แน่ใจนะคะ
แน่ใจครับ
แล้วคุณมาทำร้ายฉันทำไม
ไม่ครับ
หยุดทำร้ายผู้อื่น หยุดสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ
ตอนโฟม
ปล้นไม่ใช่หรอ
ไม่ได้มาปล้น
แล้วมาทำไม
ก็พี่บอกให้ใช้โฟม โฟมนี่ไง
เฮ้ยขำอะไร โฟมที่ไม่มีฟอง
เนี่ยโฟม Smooth E
นี่พวกเธอ นี่โรงเรียนนะ ไม่ใช่ที่บ้าน แต่งกายให้มันสุภาพหน่อยทีเคารพสถานที่บ้าง ชุดนักเรียนนั้นมันมีเกียรติรู้ไหมที่มีการศึกษาเขาไม่แต่งตัวแบบนี้ เสื้อรุ่นกางเกงอย่างนี้ก็ถอดเสื้อมันมาเรียนเลยสิ แล้วกางเกงเนี่ยเอาของน้องมาใส่ ที่เนี่ยไม่ได้สอนวิชาฮิปฮอปลงพวกเอวต่ำ
แล้วผมมันไปทำอะไรมา
เล่นซะแข็งเลยหรือว่าจะเอาไปเสยใครหัวล้านล้านหัวโจกหนาสอน
เคี้ยวแล้วมันมันนะเบื่อเบื่ออยู่หายเลย ชิคแคลสติกมีคริสตัลบีด
เออเรามีของมาให้
น่ารักอ่ะ
ลองใส่ดูสิ
โอเค
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล
ผลประกอบการประจำปีค่ะ
ถ้างานเลอะเทอะ คุณก็จะกลายเป็นคน เลอะเทอะ ลองใช้กระดาษ Double A Color Print
เรียบร้อยไหมเนี่ย
คมชัดทุกเฉดสี งานดี คุณก็ดูดี Double A Color Print สำหรับงานปริ้นสีโดยเฉพาะ
พี่
พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนาน ผมก็มีธุระเหมือนกัน
ก็บอกให้รออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้ร้อง
แป๊บหนึ่งของพี่นะพูดดีๆเรื่อยโยนพี่ออกไป
ความบันเทิงมันฝังใจไทยสมายคลับ มีกิจกรรมความสุขให้ลูกค้าทั้งปี
รอได้ครับ ขอบคุณครับ
สิ่งที่มีค่าที่สุด อยู่ข้างในหนึ่งศตวรรษน้ำใจ100 ปีธนาคารไทยพาณิชย์
ไปทำงานนะครับพ่อ
อ่ะ นี่ คนแรงๆต้องฮอสีดำ เย็น แรงมากๆ
ฉันร้อนเหลือ ฉันร้อนเหลือ ฉันร้อนเหลือทน เกินจะทน ร้อนจนละลาย ช่างร้อนเรือดี โอ้นั่นสีอะไร ในกันร้อนได้ดี
สีโฟซีซั่นกันร้อนได้ ให้แดดแผดเผาเพียงใด บ้านเราอยู่ได้ เย็นสบาย ใช้โฟซีซั่นซันบล็อก
น้องสีขาที่บ้านใช้สีอะไรคะ
สีกันร้อนค่ะ
ใหม่สีโฟร์ซีซั่นซันบล็อกสีกันร้อน
เป็นสิวอุดตันทำไงดีเนี่ย
บีบเลย บีบ
ทำตามความเชื่อผิดๆยิ่งก่อให้เกิดสิว มานี่ ฟังคำแนะนำที่ถูกต้องจากศูนย์บริการหมอมวลชนดีกว่า
สวัสดีครับ
อะไรคะ
ผมจะมาขอ
เอาอะไร จะเอาอะไร จะเอาอะไร
ถุงยาง
แค่นี้แหละ
จะไปกลัวทำไมเราเวลาทำอะไรดี
ยืดอกพกถุง
เท้าอ่ะปาดแม่งเลยป่ะปาดแม่งเลย
แล้วเอาไงเนี่ยทีนี้
เอาก็คิดดิ
งั้นเลี้ยวซ้าย
อ้าวก็ลงครู
งั้นเบรก
อ้าวก็ชนรถบรรทุกดิ
งั้นบีบแต่
แต่พ่อมึงดังไง
ๆ ตอนหน้าไม่มัน
พี่เอาคืนไปเลยนะ ใช้แล้วหน้าไม่มัน เมื่อกี้ผมถ่ายโฆษณามาผู้กำกับผมไม่ชอบหน้าผม
แล้วผู้กำกับชอบหน้าแบบไหน
ชอบหน้ามัน
ทำอะไรนะ
ทำหน้ามัน
ทำอะไรนะ
ทำหน้ามัน
ถามจริงเถอะ ผู้กำกับเขาพูดว่าไง
เขาบอกชอบคนหน้ามัน
หน้าไม่มันเลยทำหน้ามันมาหน่อย
กลับบ้านเลยไปเลยไป อ่ะขาย
Smooth E Baby Face สครับไม่มีฟอง โฟมล้างหน้า ควบคุมความมัน ใช้แล้วหน้าไม่มัน
ใหม่ Smooth E Baby Face Scrub
หากคุณเบื่อกับการมีรูปร่างที่อ้วนจนเกินไป และคุณไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสสม่ำเสมอ เรามีทางออกให้คุณ แค่คุณออกกำลังกายแบบนี้ทีวีไดเรกวันนี้ขอเสนอนวัตกรรมล่าสุดของการออกกำลังกาย นั่นคือ Run for Your Life เป็นเครื่องเดินวงรีที่เป็นการเคลื่อนไหวที่ออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของชาวโลกมากที่สุด สามารถทำให้คุณเพลิดเพลินไปพร้อมๆกับการมีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงของคุณ ช่วยทำให้สัดส่วนกระชับ หน้าท้องแบนราบ ลดอาการขาเบียดที่เกิดจากภาวะอ้วนพี Run for Your Life ออกแบบมาด้วยวัสดุชิ้นดี น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวก ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะปฏิวัติรูปร่างของคุณให้กลับมามั่นใจอีกครั้งกับ Run for Your Life
มิ้นเสาร์อาทิตย์นี้ว่างวะไปทะเลกันทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
อืม ก็ได้
คิดดีๆก่อนนะ
พอได้เดี๋ยวมันก็ทิ้ง โอ้ขอให้กูได้เข้ากล้องหน่อยอยู่เนี่ย
คิดดีๆนะ เดี๋ยวก็มีภาระหรอก
เพศสัมพันธ์ใช้พิสูจน์ความรักไม่ได้